นอกจากการแถลงขอโทษกรณีที่มีการบุกเข้าไปที่โรงพยาบาลจุฬาแล้ว วันนี้มีความเคลื่อนไหวอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ค่ะก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการแถลงข่าวค่ะคุณนิรุบล
ค่ะ
โดยสาระสำคัญนะคะจะไปอยู่ที่ประเด็นกรณีที่กลุ่มนปชที่บุกเข้าไปโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เมื่อวานนี้นะคะ โดยนายจตุพรพรหมพันธ์ค่ะแกนนำนปชนะคะก็ได้ออกมาแถลงว่าในวันนี้นะคะทางแกนนำได้มีการนัดหมายระหว่างผู้บริหารแล้วก็สภากาชาดนะคะในเวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะเพื่อหาทางออกของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะโดยยืนยันว่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้ค่ะไม่ได้เป็นความตั้งใจแค่ต้องการพาสื่อมวลชนนะคะไปพิสูจน์ว่ามีกำลังทหารอยู่ในบริเวณพื้นที่โรงพยาบาลหรือไม่ค่ะโดยยอมรับว่านะคะทางแกนนำทุกคนเกิดความไม่สบายใจค่ะดังนั้นจะไปเจรจาเพื่อที่โรงพยาบาลจุฬาค่ะจะได้กลับมาทำการปกติได้อีกครั้งนะคะโดยหวังว่าสถานการณ์ของกลุ่มนปชและโรงพยาบาลจุฬานะคะจะไปสู่ข้อยุติให้ได้ภายในวันนี้นะคะและสามารถอยู่ได้อ่าสามารถอยู่อ่าอยู่ร่วมกันแล้วก็เข้าใจกันได้ในฐานะที่เป็นคนไทยด้วยกันค่ะขณะที่ช่วงบ่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางแกนนำค่ะได้มีมติให้รื้อถอนบังเกอร์หรือว่าแนวกั้นนะคะบริเวณแยกศาลาแดงค่ะไปจนถึงสุดรั้วโรงพยาบาลจุฬาค่ะคุณนิรุบล
ค่ะ
เป็นเป็นทางฝั่งค่ะเข้าของมาทางแยกราชประสงค์นะคะเพื่อเปิดทางและก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนค่ะผู้ใช้บริการโรงพยาบาลนะคะโดยมีพลตำรวจโทสันฐานชยนนท์ผู้บังคับการผู้บัญชาการตำรวจนครบาล และพลตำรวจตรีวิชัยสัมประภัยผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งนะคะและก็นายสุพรอัฏฐาวงศ์แกนนำค่ะก็มาคุมการรื้อถอนนะคะโดยทั้งนี้นะคะนาย
ค่ะ
พลตำรวจโทสันฐานค่ะก็ได้เปิดเผยว่า พลตำรวจเอกประทีป ตันประเสริฐค่ะผู้ รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะได้มอบหมายให้ตนมาดูแลพื้นที่โรงพยาบาลจุฬาค่ะภายหลังที่กลุ่มนปชนะคะมีการบุกเข้ามาเมื่อคืนนี้ค่ะซึ่งเบื้องต้นนะคะทางกลุ่มนปชค่ะก็ได้ขอโทษไปแล้วทั้งนี้ค่ะก็ได้สั่งให้กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะจากสน.ลุมพินีค่ะมาวางกำลังดูแลความปลอดภัยบริเวณโดยรอบโรงพยาบาลแล้วนะคะแล้วก็ได้ประสานให้กับทางเจ้าหน้าที่กทมค่ะมาช่วยทำความสะอาดพื้นที่ด้วยค่ะซึ่งก็ได้ขอบคุณกลุ่มนปชนะคะที่ได้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะคุณดวงพรคะสำหรับแนวทางการเคลื่อนไหวในวันพรุ่งนี้ล่ะคะเป็นอย่างไรบ้างคะ
แนวทางการเคลื่อนไหวของวันพรุ่งนี้นะคะทางแกนนำก็ได้ บอกออกมาว่านะ ในช่วงนี้นะคะจะยังอยู่ในพื้นที่นิ่งๆค่ะแต่ยังไม่ออกไปไหนเนื่องจากมีเหตุการณ์เป็นประสบการณ์เกิดขึ้นอย่างเช่นที่บริเวณอนุสรณ์สถานดอนเมืองนะคะก็หากจะออกไปยังพื้นที่รอบนอกค่ะก็จะต้องมีการ วางมาตรการให้รัดกุมแล้วก็ให้รอบคอบกว่านี้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนเมื่อเย็นที่ผ่านมาค่ะคุณนิรุบลตัวแทนจากองค์กรสิทธิมนุษยชนแห่งแห่งเอเชียนะคะโดยนายซูฮักจักมาค่ะได้ลงพื้นที่การชุมนุมของกลุ่มนปชค่ะที่บริเวณแยกราชประสงค์แห่งนี้นะคะเพื่อหาข้อมูลการละเมิดสิทธิมนุษยชนค่ะโดยมีนายแพทย์เหวงโตศิลาการนะคะเป็นคนต้อนรับค่ะแล้วก็ชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะทั้งนี้ค่ะตัวแทนดังกล่าวนะคะได้ระบุว่าเห็นภาพเหตุการณ์การสลายการชุมนุมที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สิบแล้วค่ะจึงอยากอยากเรียกร้องให้มีการตั้งคณะกรรมการร่วมกันนะคะระดับรัฐสภาค่ะเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและหาตัวผู้ก่อเหตุให้มีการสังหารประชาชนค่ะโดยทำเป็นรายงานและก็เปิดเผยต่อสาธารณชนภายใน
ค่ะ ค่ะ
30 วันนะคะแล้วก็ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะมารับผิดชอบด้วยนะคะทั้งนี้ก็ได้แนะนำให้รัฐบาลค่ะออกเป็นระเบียบนะคะว่าจะไม่ให้มีการใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมค่ะจนนำไปสู่การสูญเสียชีวิตค่ะแล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยค่ะเลิกยุติการปิดกั้นสื่อนะคะโดยขออยากให้ฝ่ายรัฐบาลค่ะและนปชนะคะหันหน้ามาเจรจากันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณดวงพรคะ